เจริญพร มีคุณโยมท่านหนึ่งถามมาว่า เมื่อครั้งที่เราโกรธใครมากๆแล้วไปแช่งอาฆาตให้เขามีอันตรายถึงแก่ชีวิตแต่เมื่อเรามีสติกลับมาก็เริ่มกลัวกับสิ่งที่เราอาฆาตไป อยากทราบว่าจะมีวิธีแก้หรือถอนคำแช่งของตัวเองหรือไม่คะ คุณโยมทำได้ไปขอโทษเขาบอกเออที่แช่งวันนั้นเนี่ยขออโหสิด้วยนะขอโทษด้วยเพิ่นกำลังเออโกรธหรืออะไรก็ว่าไปเถอะโดยหลักคือไปขอโทษเขาแล้วไปขออโหสิถ้าอย่างนี้ปั๊บเนี่ยก็ไม่มีเวรผูกพันซึ่งกันและกันเพราะไม่ใช่เราแช่งเขาอย่างเดียวนะเราแช่งไปแล้วไม่รู้เขาโกรธเราก็เลยแช่งเราด้วยหรือเปล่าผูกอาฆาตกับเราด้วยหรือเปล่าเนี่ยพอผูกเวรกันอย่างนั้นไม่ดีถ้าขอขมาแล้วก็เลิกแล้วต่อกันเป็นอโหสิกรรมเนี่ยดีที่สุดคุณโยมเจริญพร